สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เรามาเที่ยวที่ Yokohama นะคะ เป็นอีกวันหนึ่งนะ ตอนนี้เราจะไปเที่ยวที่ Cosmo World อันนาคะอันนาหันไปมองกล้องหน่อย อันนาอยากเล่นชิงช้าสวรรค์ไหมที่ Yokohama จะมีที่เที่ยวแบบเป็น Cosmo World นะคะ จะมีของเล่นแล้วก็มีชิงช้าด้วย มีชิงช้าสวรรค์ด้วย แล้วก็มีม้าหมุนด้วยเนาะ เดี๋ยวเราจะไป
หลายอย่างเลย
หลายอย่างเลย โอเค เดี๋ยวเรามาถึงสถานีแล้ว เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อเลยค่ะ
อันน่า
ที่หมาป๊าป๊าคุณย่าใช่ไหม
ไหนลองชิมซิเป็นยังไงบ้าง ลองชิมก่อน ชิมดูก่อน อร่อยไหม เป็นไงบ้าง เหนียวไปไหม
อร่อย
อร่อยเหรอคะ ไหนโชว์กล้องซิเป็นยังไง
อร่อยค่ะกล้อง
อะไรคะกล้องใช่ไหม
ไม่ได้โชว์กล้องโชว์โชว์ผู้ชมค่ะ
อร่อยค่ะทุกคน
ไม่เอาจะเอาอร่อยค่ะกล้อง
<laughs>
Thank you
โชว์หน่อยได้อะไรมาคะ
はい、こちらでよろしい。นี้เหมือนจะเป็นไม่รู้ว่าเป็นไดฟุกุหรือเป็นดังโงะครับ เป็นสีม่วงน่าจะเป็นรสมันม่วงครับแล้วสรุปถ่ายไหมเนี่ย
อันไหน
อร่อยค่ะกล้อง
อันนาบอกว่าให้เอากล้องมาอะไรนะคะ
อร่อยค่ะกล้อง
บีกินได้ปะ เก็บก่อน
เดี๋ยวไปถึงแล้วนะคะ Cosmo World เห็นไหมอันนาเดี๋ยวเราไปขึ้นชิงช้าสวรรค์กัน
แม่จะไปขึ้นม้าหมุนก่อน
จะไปขึ้นม้าหมุนก่อน ตรงนี้ก็เป็นโตเกียวสแควร์นะคะ
นั่นไงม้าหมุนมันหมุนอยู่นั่นไง
อันนั้นไม่ใช่ม้าหมุนนะ
มันคืออะไร
อันนั้นรถไฟหมุนนะแต่ว่าม้าหมุนมีตรงนั้นมี ถึงแล้วนะคะป๊าป๊า
อ่ะโอเค
อันน่าจะไปเล่นอะไรก่อนดี จะขึ้นชิงช้าสวรรค์ก่อนหรือจะไปขึ้นม้าหมุนก่อนคะ
ไปไหนคะ
หรือจะไปดูเรือ ไปเดินดูข้างล่างก่อนเนาะ โอเคไหม
มาจะจะ
งอแง
จะจะเล่น
นั่นไงเห็นไหมเดี๋ยวเขาขึ้นไปสูงๆแล้วเห็นไหม
จะเล่นมาหมด
อันนั้นเล่นไม่ได้หรอกตรงนั้น แล้วเราจะลงยังไงอ่ะนี่
จะเล่นมาหมด
เราต้องยกลงอ่ะป๊าป๊าอันนาจะไปเล่นอะไรก่อนดี ม้าหมุนใช่ไหม
จะเล่นมาหมุนเล่น
ไปเดินไปเลย
ฉันจับมือ
Cosmo World นะคะ อยู่ที่ Yokohama นะ เดินทางจากโตเกียวประมาณชั่วโมงนิดๆก็ถึงแล้วนะคะ ก็เราไม่ได้อยากไปไหนไกลนะ แล้วก็อยากจะเอาใจตัวเล็กนะคะ วันนี้ก็เลยพามาสวนสนุกเนาะ มาเล่นของเล่น แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นเราจะไปงานคริสต์มาสกันที่ Yokohama ค่ะ นั่นไงอันนาเดี๋ยวเราค่อยไปขึ้นชิงช้าสวรรค์อันนู้นนะ แล้วก็เดี๋ยวพาอันนาไปเล่นม้าหมุนก่อน ม้าหมุนอยู่ตรงนู้น ริมน้ำเลยนะคะ วันนี้อากาศเย็นสบาย พระอาทิตย์มาด้วยทำให้เราไม่หนาวมากเนาะ เย็นสบายจัง เครื่องเล่นบอกว่าใครชอบหวาดเสียวก็มาเล่นได้ นะคะ นี่ไงเดี๋ยวเรามาซื้อ ticket
もしもう時間だよ。
อันนาจะขึ้นตัวไหนคะ เอาข้างบนหรือข้างล่าง
ข้างบน
ข้างบนใช่ไหม อันนี้คือเป็นโซนของเด็กเล็กนะคะ สามารถเล่น อันนาเล่นได้หมดเลย มีรถให้ด้วย ต้องเขย่าเขย่า เดี๋ยวเล่นม้าหมุนแล้วเนาะ อันนามองไปทางป๊าป๊านะ นั่งมาหมุนกันหันมามองกล้องหน่อย
อันหาไม่ยิ้มเลย
อันนา happy ไหมเนี่ย ยิ้ม happy หน่อย หิวน้ำไหม เดี๋ยวพาไปกินไอติมเอาไหม เอานะ โอ้ตรงนี้เรามองเห็นวิว ตรงนี้เลยนะเนี่ย เห็นวิวของ ชิงช้าสวรรค์อันใหญ่มาก สวยมากเลยนะ นี่เดี๋ยวเราไปขึ้นกระเช้านั้นด้วยดีไหม มีกระเช้าตรงนู้นด้วย
ไม่อยากไปขึ้นกระเช้า
ไม่อยากขึ้นเหรอคะ
ใช่
ว้าว ดีกว่าที่ตอนนั้นไปขึ้นใช่ไหม มัน smooth ดีเนาะ ว้าว อันนั้นไปไปกล้องหน่อย เย้ <laughs> นั่งมาหมุนกับอันนา นั่งมาหมุนกับเจ้าจิ๋ว อันนามองกล้องหน่อยค่ะ เย้ แดดแรงไปหน่อยใช่ไหม เย้
帰りなさい。お馬さんとのお散歩はもうすぐでおしまいです。乗り物が完全に止まるまでは座ったままでお待ちください。お降りの際はお足元に十分お気をつけてお降りください。
นั่นน่ะสิ เย้ ว้าวสนุกจังเล ย
にかいをご利用中のお客様は安全のため階段を降りる際は手すりにしっかりとおつかまりください。ご乗車ありがとうございました。この後も。
นั่นไงป๊าป๊า
นายิ้มหน่อยค่ะนายิ้มหน่อยนา
อันนี้รถไฟชินคังเซ็นนี่นะ
อันนาอันนายิ้มหน่อย อันนายิ้มค่ะนา
<laughs>
มองมาทางป๊า
นี่คือรถไฟชินคังเซ็นนี่นะที่เราขึ้นใช่ไหม
ยกยก
บ๊ายบาย Cosmo World นะคะ แนะนำพาลูกมาเที่ยวเล่นได้ ถ้ามาโตเกียวเราไม่รู้จะไปไหนนะคะ มาที่นี่เลยใกล้มาก คุณพ่อคุณแม่ก็เล่นได้นะ เห็นไหมมีรถไฟ รถไฟเหาะมีเครื่องเล่นแบบหวาดเสียวนะคะ ตรงนู้น ม้าหมุน แต่ว่าค่าเครื่องเล่นก็แอบแพงนะ ก็คือ ละ เอ่อ คนละสี่ร้อยเยนนะคะ ได้เล่นแบบสั้นมากๆ เป็นไงบ้างคะทุกคนไหวไหมคะ
ไปไหมคะอันนา
สนุกไหมอนนา
อันนาอ่าอ่าไปมองกล้องหน่อยอันนาบอกทุกคนหน่อย
อนนา
อันนา
สนุกไหมคะ ไปกินไอติมกันปะ
ไปไหม อ่า
เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปนี่นะคะ ขึ้น ชิงช้าสวรรค์นะคะ You are here. Cosmo Clock.
เราต้องไปทางไหน
อืม ไม่ชัวร์ไปเดินไปทางนี้กัน ลงไปก่อน เราต้องตามหา Cosmo Clock ระวังค่ะ อันนาหันมาดูหน่อยสิ
โอเคค่ะ
เอามามามา อันนาอยู่ที่ไหน ไหนอันนาลงไปในแม่น้ำเลย ลงไปในแม่น้ำเลย
ลงไปในแม่น้ำแล้ว
เฮ้ยอนามีวงรอบมีวงรอบตัวด้วย
มีงาน Star Wars ด้วยค่ะ
มามามาเดินตามแผนที่กัน
มีงาน Star Wars ด้วย อันนี้รู้จักไหมอนนา
ทำไมมี Star Wars เต็มไปหมด
นิทรรศการ Star Wars หรือ something
อันนาห้ามเข้าห้ามเข้าอันนาออกมา
ของอันนี้อีก เอาเหรียญได้ไหม
มามาหมดแล้วหมดเหรียญแล้ว
มันแล้วมามา มีเรือใบหนึ่งด้วย
ไหนคะเรือ
เนี่ยนั่นน่ะเล็กๆเรือเล็กๆเนี่ย มันยังมันยัง